คนสวยเมื่อคืนนี้หลังจากไลฟ์สดเสร็จเนาะก็มานั่งกินหมูกระทะกับแม่เบนแล้วก็น่าจะเป็นกับพี่ๆที่อยู่ร้านเสริมสวยไหม กับแม่เบนน่ารักกินหมูกระทะค่ะกับแม่ๆแล้วใดๆวันนี้ น้องก็เดินทางนะทุกคนเพราะว่าน้องมีงาน พรุ่งนี้ค่ะมีงานคอนเสิร์ตมันเป็นคอนคู่พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่12ใช่ไหมเป็นคอนคู่ค่ะ ก็ไปซื้อได้ stream live ของสองแสบ น่ารัก น่ารักแน่ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วใดๆคืออีกแล้วเหรอไปโอดิโอ หม้อน้ำไปอีกแล้วเหรอลูก ทุกคน หายไปอีกแล้ว หม้อน้ำโดนยกไปอีกแล้วค่ะ คืออะไรลูก เอ็นดู เอ็นดูเหลือเกินไปแล้ว เดินทางน้องก็เดินทางเข้ากรุงเทพไหม ก็ เนาะเจอกันคอนวันพรุ่งนี้สองแสบของเรา คนโก้เขาก็เดินทางแล้วเขาก็เดินทางกับพี่ป๊อปพี่ยะไปโอดิโอก็ บุ๋มไม่แน่ใจว่าน้องบินหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าน้องบินเหมือนว่าน้องน่าจะนั่งรถไหม น่าจะนั่งรถหรือยังไงเนาะ เราดูว่าพรุ่งนี้น่าจะสนุกแน่นอนทุกคน แล้วความหยาบของคนโก้ อันนี้เขาเล่นเพลงนะทุกคน อย่าไอ้นี่นะอย่ามามงมาม่าปากกระป๋องนะจ๊ะอันนี้เขาเล่นเพลงนะจ๊ะมันเป็นเพลงดังในช่องต๊อกต๊อกนะคะน้องเขาก็เล่น เนาะน่ารักเขาเดินทางกันแล้วเติมพลัง คนโก้เติมพลังกับพี่ป๊อปพี่ยะแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพ ทำงานจ้าคอนคู่ น่ารักเป็นกำลังใจให้น้องกันนะทุกคนพรุ่งนี้
ควันขึ้นเลยอ่ะโอ๊ย มองแบบว่าดูให้ด้วยเด้อฝั่งนู้น
นักลัดถึงมหากรรมฝากหน้า ละเด้อแม้งานแต่งคนเลอขึ้นบางาน แจก
นก กินข้าวบ่เปิดบ่เปิดตานเขาเถียงกันเมียดิเออขยันเออเดี๋ยวเบิ่งเสือ บ่เถียงกับตานกับเมีย ไปเลยบ่ทุกอย่าง เอาเบิ่งเด้อ
หาบอกไปทัวเนาะ
อีหลีเด้อเบิ่ง สิเถียงกันก็มึง
หนึ่งจอยหนึ่งก็ยังก่อนหนึ่ง
เถียงกัน
สอง
หนักๆเลยเด้อคือป่า
มี
เออ
หมายถึงเล่าป๋าเมียหรือเมียป๋าเล่า
เถียงกันบ่รู้ว่าผู้ใดผู้หนึ่งอ่ะ
เออ
เออ โบราณเขาว่า เบิ่งมึงเบิ่งเลย
เมียเรากลับบ้าน กันละ เอาแล้วนะ เป็น
แค่นี้ละขับรถก่อน ย่างยังรอกันเนี่ยเธอดิเว้ย ขับรถนี่ไหม ทำละ ขับรถก่อน เออ
ไอ้ยะ
เนี่ย
เป็นยังไงนี่ <laughs> จมมือเมีย
เออจะมันเครียดอีหยังเนาะมันเศร้ามาส่งดีๆไหม
ฮะ
วันนี้โทรมาเครียดไหม
เมียไหม
นั่นล่ะ
จะบอกผู้ใดมัน
ด่ากันก็เมีย
ด่ากับเมีย
ด่ากันจุ่มๆเหมือนกันเหรอ
เครียดว่าเป็นเรื่องว่าเป็นเล่าเอง
ดูว่า
เขาก็เป็นสัน
เลี้ยว
จะเป็นยังไงแล้ววะ
บ่เดี๋ยวบ่
ฮะ
มีดอกมาส่งดีๆมาส่ง มากับลูกก็หมดแล้ว
เดี๋ยวมีความผิดอีหยังหรือเปล่า
บ่มีบ่มี
อยู่ซื้อกับผิดกันเลยบ่
แม่น
แบบยิงเงากันมาซื้อเลยบ่
เรากันมาซื้อนี่โทรมาด่าเขาซื้อนี่แหมไม่มีเหตุผลนี่แหม
เออค่อยคุยค่อยจากัน
ป๊อบ
อหย่าง
สาธุ
ว่า
คือยังคำพูดถวายนี่
ห่วยนั่นเสร็จละ เจ้าเฮ็ดหยังเราหูบ่
บ่หลิว
กินข้าวบ่ปิดกล่อง ดีเด้อ อย่าลืมคว่ำบัดนี้
นี่อะไรครับพี่โหนง
อันนี้ของฝากจากญี่ปุ่น
ของมาจากไหนเนี่ย
ญี่ปุ่น
โอ้ญี่ปุ่นโอ้เยอะเยอะมากใช่ไหม
เยอะมาก
เยอะมาก นี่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 
อ๋อเอานุกดูไปเถอะเลยอันนั้นของคนอื่นด้วย แต่ตอนเนี้ยของนุกอันเดียว
อันนี้ ของนุกของนุกคนนึงแล้วของใครอีก
มีของพี่ตา
ของพี่
เอ้ยของพี่ยะ
พี่ยะ
ของพี่ป๊อป
พี่ป๊อป
อืม
โอ้โหขอบคุณมากๆนะครับ เฮ้ยไอ้เบิ่งเราซื้อมาให้นี่
เฮ้ย
นี่นี่
นี่นี่นี่เอาอันนึง
นี่
นี่โชว์โชว์เนี่ยนี่
ญี่ปุ่นแท้
อายะอายะอันไหนอายะ
ของธรรมดาอายะไปเอาเร็วของญี่ปุ่นแท้
อันนี้สูตรเย็นใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ของอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของชั้นต่ำอันนี้คือจากเครื่องบินเลยนะ บินมาเลยนะ
บินมานะครับนี่ อยู่นู่นก็39 บาท
ไม่ งูพิษนี่
ขอบคุณพี่โหนงครับขอบคุณพี่โหนงครับขอบคุณจากใจครับพี่โหนงครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ฝากจาก
โอ้ของฝากจากเกาหลี
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น